เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รับอะไรดีคะ
มีนมไหม
เออพี่คะพอดีร้านเราเป็นร้านโยเกิร์ตอะค่ะแต่ว่ามีหลายรสชาติเลยนะคะทุกรสชาติดีต่อสุขภาพหมดเลยค่ะ
มีนมไหม
เออร้านเราเป็นร้านโยเกิร์ตค่ะ
อืม มีนมไหม
เออพี่คะร้านเราขายโยเกิร์ตค่ะ ไม่ใช่นม
อืม มีนมไหม
เออ พี่คือ มันเป็นร้านโยเกิร์ตอะมันไม่ใช่นมอะพี่
อืม มีนมไหม
เอางี้พี่อยากได้นมใช่ไหมคะพี่นั่งเลย พี่นั่งนะพี่นั่ง อยากได้นมใช่ไหม
ครับ
รอแป๊บ อ่ะ เอาไปเลยค่ะพี่นมพี่นี่ไงอยากได้นมหนูให้นม
มีนมไหม มีนมไหม
แสนห้าที่ทำมายังไม่พออีกค่ะพี่
มีนมไหม
ซิลิโคนไหม
กินนมไหม